ถ้าคุณดูคลิปนี้และยังเลือกไม่ได้ว่าจะซื้อ iPhone 15 รุ่นไหนดีนะครับ เพราะว่าตัว Pro เนี่ยสีมันค่อนข้างจะเข้มเกินไปดูไม่ค่อยหวาน ใจเทมาทาง iPhone 15 ธรรมดาเพราะสีมันหวานเข้ากับเรานะครับ วันนี้เราจะมาป้ายยาตรงนี้กันครับ iPhone 15 Plus สีชมพูที่โอ๊ตเองก็หลงรักเขาเหมือนกัน เรามาสรุปกันนะครับว่า 2 รุ่นนะครับถ้าเกิดเราต้องการ iPhone ที่มีขนาด 6.7 นิ้วเนี่ยทั้ง 2 รุ่น Pro Max กับตัว Plus เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง 1 เลยนะครับวัสดุมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยให้มาไม่เหมือนกันนะครับตัว 15 กับ 15 Plus จะให้มา 2 เลนส์แบบนี้ก็จะมีเลนส์หลักกับเลนส์ Ultra Wide ขณะที่ตัว Pro ไปเลยเนี่ยเขาก็จะให้ตัวเลนส์ Telephoto เพิ่มเข้ามาดังนั้นระยะการซูมก็จะเยอะมากกว่านั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวหน้าจอนะครับเพราะหน้าจอตัว 15 กับ 15 Plus แต่ว่า refresh rate ไม่เท่ากันตัว Pro จะ 120 Hz ตัวนี้ 60 Hz นะครับส่วนสิ่งที่มองว่าเขาให้มาเหมือนกันแล้วและรู้สึกว่าโอเคเราจะไม่รู้สึกถูกแบ่งแยกชนชั้นอีกต่อไปแล้วนั่นก็คือตัว notch หายไปเป็น Dynamic Island นะครับก็จะมีถ้าเกิดเรามองหน้าจอแบบนี้มันจะรู้สึกว่าอ้าวฉันก็แยกไม่ออกจนกว่าจะได้เห็นด้านหลังนะครับปกติเราใส่เคสกันอยู่แล้วเนอะนึกภาพตามนะแล้วก็อย่างหนึ่งครับที่มีความแตกต่างกันนะคือ Action Button อย่างตัวนี้นะครับ iPhone 15 Plus เนี่ยยังคงเป็น Silent Switch อยู่ราคาของตัว 15 Plus เนี่ย 6.7 นิ้วนะครับราคาเริ่มต้น 37,900 บาทกับความจุ 128 กิกะไบต์นะครับแต่ตัว 15 Pro Max เนี่ยราคาเริ่มต้นเนี่ยกับความจุ 256 กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ 48,900 บาทช่วงราคาต่างกันโห 10,000 ตีสักกลมๆประมาณ 10,000 แล้วกันนะต่างกันเยอะอยู่นะเพราะว่าเงินหมื่นก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับและถ้าเกิดเราต้องการขยับความจุตัว 15 Plus ขึ้นมา 256 กิกะไบต์เท่ากันเนี่ยก็เพิ่มเงินมาอยู่ที่ 41,900 บาทช่องว่างของราคาก็ต่างกันประมาณ 7,000 คุณผู้ชมส่วนต่างมันค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราสรุปกันนะในแง่ของราคาเนี่ยตัว 15 Plus เป็นตัวเริ่มต้นที่เราสามารถจับต้องได้ง่ายกว่าความจุเขาน้อยกว่าด้วยนะแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการอัพความจุราคาก็ไม่เท่าตัว Pro Max อยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเราเอาส่วนต่างไปเพิ่มตัว storage ก็ยังไม่แย่นะครับอ่ะพูดเยอะละเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันว่าใกล้ๆเป็นยังไงหน้าจอนะครับ 6.7 นิ้ววัสดุกระจกหน้าจอ Ceramic Shield นะครับในเรื่องของสีสันหน้าจอเนี่ย Super Retina XDR โอ้ไม่พูดเยอะแล้วกันเห็นปะสีสันมันสดใสแล้วก็คมชัดดีแล้วนะครับละเอียดเลยนะขอบเครื่องนะครับสัมผัสแรกก่อนละกันมีความเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยความเหลี่ยมของรุ่นก่อนๆที่เป็นซีรีส์ธรรมดาเนี่ยนะครับมันหายไปแล้วมันมีความโค้งมากขึ้นแล้วก็ขอบเครื่องตรงนี้วัสดุเนี่ยอลูมิเนียมนะครับที่ว่ามีการขัดมาแล้วก็มีการเคลือบสีมานะครับเป็นสีชมพูตัวเครื่องอย่างที่เราเห็นเช่นเดียวกันฝาหลังเป็นโทนชมพูทั้งหมดนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งตัวโลโก้ Apple นะครับแต่ที่เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งคือวัสดุเนี่ยเป็นกระจกแบบด้านแล้วนะครับโอ้ชอบนะพอเป็นกระจกแบบด้านอย่างนี้รู้สึกว่าจับแล้วรู้สึกดีอะ คนชอบก็ชอบเลย คนไม่ชอบก็น่าจะไม่ชอบนะครับ แต่โอ๊ตมองว่ามันสวย มันน่ารัก มันดูฟุ้งฟิ้งมากเลย แล้วก็ตรงโมดูลกล้องก็เป็นไปในทางเดียวกัน คือมันดูน่ารัก มันเหมือนเจลลี่นะ เห็นป่ะ มันจะเป็นเงาเงาแล้วก็เป็นใสนูนขึ้นมา สิ่งที่เปลี่ยนมาอีกอย่างหนึ่งคือพอร์ตเนี่ยเป็น Type C แล้ว แต่ว่าความเร็วเท่ากับตัว Lightning เดิมนะครับ 400 เมกะบิต per sec นะครับ ความเร็วในการชาร์จนะครับ 15 ทุกรุ่นที่มาในรอบนี้นะ เขาชาร์จได้เร็ว 27 วัตต์นะครับ แล้วก็ความจุแบตเตอรี่ถ้าเกิดตัว 15 Plus เทียบกับ 15 Pro Max ความจุเขาน้อยกว่าเล็กน้อย อันนี้ดูข้อมูลจากที่เขา leak ออกมากันนะครับ แล้วก็แน่นอนเขายังคงมี MagSafe มาให้ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ใส่เคส MagSafe ก็ทำงานแล้วก็ดูดแน่นดีด้วยนะครับ ไม่หลุดนะ หรือถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้สึกว่าฉันต้องการจะใช้สีชมพูแล้วอวดก็ไปใส่เคสใสครับ แต่โอ๊ตหาเคสใสได้ไม่ทันจริงๆ ก็เลยใส่เคสซิลิโคนของเขานะครับ ซึ่งเป็นสีชมพูใกล้ๆกันเลย สวยงามมาก นี่ แล้วก็ติด MagSafe อะไรได้ปกติเลยนะครับ ตัวเคสก็ไปดูกันในช็อปอีกทีแล้วกันนะครับ ราคาก็ตาม standard Apple ส่วนในกล่องนะครับให้มาสายชาร์จเส้นเดียวนะครับ ความเร็วก็คือเท่ากับตัว Lightning นะครับ เป็น C to C เป็นสายถักด้วย และเป็นสายถักที่คุณภาพดีนะ อย่าไปว่าเขาเนาะนี่สายดีคืนตัวเร็วนะครับ ก็คือไม่พันยุ่งเหยิงแน่นอน แล้วก็ในกล่องก็ไม่ได้มีอะไรให้มาเพิ่มแล้วนะครับอะแดปเตอร์ต้องไปหาซื้อเพิ่มเติมต่างหากจากของ Apple ก็ได้ หรือว่าของแบรนด์อื่นๆที่มีมาตรฐานก็ได้ คนอยากรู้ผล benchmark นะครับว่า 2 รุ่นต่างกันไหมครับสำหรับตัว 15 Plus นะครับล้าน4ตัว 15 Pro Max ล้าน6นะครับความแตกต่างก็อยู่ประมาณ 200,000 ซึ่งอันที่จริงแล้วนะครับชิป A16 Bionic ที่เอามาใช้กับ iPhone 15 Plus เนี่ยเป็นชิปตัวเดียวกันกับ iPhone 14 Pro Max ปีก่อนเลย ที่เป็นตัวเดียวกันเป๊ะๆเนี่ยก็คือ CPU GPU เนี่ยเท่ากันนะครับโอเค ในแง่ของการใช้งานทั่วๆไปคะแนนผลรวมที่โอ๊ตบอกไปเนี่ยมันไม่กระทบกับการใช้งานเลยนะ มันลื่นไหลตอบสนองได้ดีนะคะแต่ในแง่ของการเล่นเกมสำหรับ 2 ตัวนี้เนี่ยมันก็มีความแตกต่างกัน ดูคะแนน GPU เป็นหลักแล้วกันนะครับระหว่าง 402,000 กับ 509,000 ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต่างกัน 28%ในแง่ของการเล่นเกมนะครับคะแนน GPU 402,000เนี่ยระดับนี้โอทีโอลองเล่นมาแล้ว Genshin Impact อะไรก็สามารถเล่นได้แล้วครับมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงกับเกมปัจจุบันที่มีให้เล่นนะครับโอเคแหละตัว 15 Pro Max เขาทำมารองรับเกมคอนโซลที่อนาคตจะเป็นเรื่องของอนาคตที่เราสามารถเอามาเล่นในเครื่องนี้ได้ครับแต่ว่า โอ๊ตมองว่าการใช้งานทั่วๆไปสำหรับคนแบบที่ไม่ได้ซีเรียสมากกับการเล่นเกมนะครับไม่สนใจว่าต้องมี Ray Tracing เนี่ยตัว 15 Plus ก็พอแล้วเอาอยู่ เรื่องกล้องเนี่ยของ iPhone 15 กับ 15 Plus โอ๊ตก็รวมไม่ได้ประเด็นเดียวกันเลยนะครับ ก็คือเขามีการอัปเกรดความละเอียดของเลนส์หลักครับ จากเดิมเนี่ยที่ให้เลนส์ wide 12 ล้านกับ Ultra Wide 12 ล้าน อันนี้เปลี่ยนมาเป็นเลนส์ wide 48 ล้านกับเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านแล้วนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยใช้อะไรได้มากยิ่งขึ้นเอง ถ้าเกิดใครคุ้นเคยกับ iPhone 12 13 14 ที่เป็นตัวธรรมดาไม่ใช่ตัว Pro Series เนี่ยก็จะรู้กันว่าระยะเลนส์เนี่ยมีมาให้อย่างจำกัดครับ แต่ว่าตัว 15 กับ 15 Plus เนี่ยเพิ่มระยะเลนส์ 2x มาแล้วนะครับ แล้ว 2x เนี่ยสามารถใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลาย ถ้าเกิดการถ่ายภาพปกติเนี่ย ทำให้เราเนี่ยสามารถซูมได้เพิ่มมากขึ้นครับ และความพิเศษของเขาคือซูม 2x เนี่ยไม่สูญเสียรายละเอียดด้วยนะครับ เพราะว่าใช้เทคนิคการ crop ภาพจากเลนส์ 48 ล้านนั่นเอง คือเช่นเดียวกันครับ กับการถ่ายภาพเคลื่อนไหวในโหมดต่างๆ บางโหมดก็สามารถถ่าย 2x ได้ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นการอัปเกรดที่มีประโยชน์ จากตัวที่เป็นแบบไม่ใช่ Pro Series เนี่ยก็สามารถซูมได้เพิ่มมากขึ้นแล้ว และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับก็คือ Portrait Next Generation ไม่ได้มีแค่ Pro Series เท่านั้น ตัว 15 กับ 15 Plus ก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้คือถ้าเกิดเราถ่ายในโหมดถ่ายภาพปกติเลยนะ แล้วก็ detect คนได้ในเฟรมนั้นเนี่ย มันจะมีตัว F ขึ้นที่มุมล่างซ้าย แตะให้เป็นสีเหลือง คุณผู้ชมถ่ายไปเลย ถ่าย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 ปุ๊บ หลังจากนั้นเนี่ย เรามาเลือกเบลอฉากหลังทีหลังได้เลยนะครับ ในโหมดการแก้ไขแล้ว คุณผู้ชมครับวันนี้ฝนตกหนักนะ แล้วก็เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ด้วย โอ้อยากกินโมโม่มาก แต่ว่าดูท่าแล้วจะไม่ได้กินนะครับ คิวยาวมาก โอ้ขนาดมาแบบกะว่าหลวมๆแล้วนะ 16 คิว ก็เลยคิดว่า ไปหาทางเลือกอื่นทดแทนโมโม่กันดีกว่า เดี๋ยวจะไปตกที่ร้านไหน หวยไปออกร้านอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ ไม่ได้กินโมโม่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามากินคาโกโนยะก็ได้ อลังการเหมือนกันนี่ เนื้อและเนื้อหมูและต่างๆเป็นไปหมด เห็นภาพแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ ก็ iPhone นะจะรุ่นไหนก็ยังเป็น iPhone คือขุดผิวหน้าของเราขึ้นมาได้อย่างเยอะทีเดียวนะครับ และยิ่งเป็นเลนส์ 48 ล้านที่อัปเกรดมาเนี่ย มันชัดเห็นรูขุมขนจริงๆ ถ้าเกิดใครเป็นสายเอาไปถ่ายแล้วไปแต่งต่อนะ เข้าเหมยตรงเหมยตู้อะไรเงี้ย ก็ซื้อไปใช้ก็ได้ครับอ่ะคุณรู้สึกยังไงกันบ้างกับ iPhone 15 Plus ครับ จริงๆ สีชมพูเนี้ยเป็นสีที่เขาทำมาได้โอเค มัดใจได้จริงๆนะครับ สวยมาก เครื่องจริงเนี่ยสวยจริงๆ อยากให้ไปจับกันดู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าให้โอสรุปเนี่ย โอ๊ตมองว่า iPhone 15 Plus เป็นมือถือหน้าจอ 6.7 นิ้วที่น่าสนใจมากๆครับ ถ้าเกิดเราเทียบกับตัว 14 Plus นะ ตัวนี้กล้องเขาอัปเกรดมา คือถ้าเกิดเปลี่ยนมาเรารู้สึกไม่ติดทางใจอ่ะ เพราะว่าการอัปเกรดตรงนี้เนี่ยมันมีประโยชน์จริงๆกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเทียบเรื่องราคากันบ้าง เป็น 6.7 นิ้วที่ถูกกว่าตัว Pro Max ระดับเป็นหมื่นอ่ะ ส่วนต่างเนี่ยโอเคเขาก็คงไม่ได้มีคุณสมบัติเทียบเท่ากัน แต่ว่าคุณสมบัติที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วหน้าจอก็สีสันสดใสดี Dynamic Island ก็มีมาให้ Type C ก็ยังคงมีมาให้นะครับ ชาร์จเร็ว 27 วัตต์ วัสดุตัวเครื่องอาจจะ drop ลงไปบ้าง แต่ความสวยมันเข้ามาทดแทน มันก็เลยเป็นจุดดึงดูดนะ ให้เราแบบอยากเป็นเจ้าของเขาอะนะครับ อาจจะติดอยู่นิดนึงคือหน้าจอ ตัวนี้ไม่ได้ให้หน้าจอโปรโมชั่นมา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครจะซื้อก็ใจต้องนิ่งนิดนึงในเรื่องนี้นะ อย่าไปจับตัว Pro Max จะดีกว่าจับตัวนี้จริงๆใช้งานทั่วๆไปอ่ะมันไม่รู้สึกอะไรหรอกครับว่ามันหนืดหรือมันช้านะครับ คือจอเขาสีสันมันโอเคแล้ว ราคาสวยกว่ากันขนาดนี้ แล้วก็ตัวเครื่องสวยน่ารักอย่างนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณมองว่า character คุณเป็นคนลักษณะแบบว่าใช้งานทั่วๆไปก็เพียงพอแล้วไม่ต้องแบบไปกล้องระดับโปรหรือว่าฟังก์ชันที่มันโปรสุดๆทางเนี่ย ก็คือน่าสนใจคุณผู้ชมมันประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าถ้าเกิดใครเป็นสายแบบว่าฟุ้งฟิ้งนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็น user ที่ไม่ต้องการความ advance แต่ใช้งานได้ดี ก็น่าจะตอบคำถามกันได้นะครับ ถ้าเกิดสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ถามกันมาเดี๋ยวโอ๊ตจะไปหาคำตอบมาให้นะครับ คลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สวัสดีครับ